สวัสดีครับ อยู่ชวากาป่อนนักแข่งนะครับ อยู่รายการเคสเกม เมื่อกี้เอาไปกินเคสเกม Roblox แล้วก็มีด่านใหม่คือด่านเจ้ากบน้อย ด่านนี้ง่ายๆ คือให้ปรากฏให้ถึงด่านสีฟ้าเข้มให้ได้ คือด่านที่โคตร ด่านที่โคตรโคตรโคตรแม่งไอ้ชิบหายเลย มาเล่นกับเจ้ากบน้อยจะผ่านได้ไหมครับ ก็เถอะ เออ ชื่อไปเถอะ มันก็ง่ายด้วยเวย ไอ้ที่ง่ายสุด เอาชื่อ โอ้ย ยุงโคตรจะเยอะเลย ชื่อไปเถอะคน โห มันง่ายเกินไปอะ มันง่ายอะ โห คนเล่นก็กลัวเยอะแล้ว ชื่อ ไป นี่คนให้นะ วิชาที่โคตรจะโหดกับคุณมากเลยอะ วิชาแบบ What the fuck วิชาบ้าอะไรเนี่ย สลับไม่ออกเลย จื้อ จูฮู ยูฮู เอาอะไรไปเนี่ย เสียเวลาเยอะ ไม่ด่าอะไรอะ อะไรอะ แต่ดำมาเลย ขี้หมาได้ไงวะ อ๋อ มันคือความอายนี่หว่า ยูฮู ยูฮู โคตรง่าย เอาด่านที่สองแล้วเว้ย เฮ้ย โอเค ด่านนี้ผมจะอัดสิ่งที่มันดูน่าเบื่อนะ มันจะเพิ่มความเร็วขึ้น มันอัดออก มันจะเพิ่มความเร็วเฉย ไป โอ้ มันเป็นคันนี้อะ เคยคัน อือหือ ยุงโคตรหลายนะเว้ย ยุงจะเยอะไปไหนเนี่ย ไปเถอะ เอ้ย เอ้ย เออ โคตรง่ายเลยอะ ไปออกเลย จื้อไป Let's go ไปออกเลยเพื่อน ยุงโคตรเยอะเลยอะ แล้วจะไปยังไงล่ะ หอมานี่หว่า ไปเถอะ โอ้ย เฮ้ย หมดแล้ว ทุกคน ทุกคนที่ทางไหนครับ ทางแบบคน easy ทางแบบคนแบบเอิงๆ คนเอิงๆ ครับ ไม่อย่าโม้ หมูเก่งอะ มูฮ่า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  นี่ เอ้ย กบก็เรียกมูฮาว่า มูฮ่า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  มูฮ่า เอ้า ฮ่าฮ่า ยุงเยอะจริงๆ จื้อ เยอะสิเลย เย็นโหลดเว้ย ทุกคนไม่เห็นความยากเลยอะ ว่าเกมนี้ก็น่าเบื่อจริงนะเว้ย เพราะไม่เห็นยากเลยเลย โห เกมนี้มันให้ยากเยอะ ให้เยอะ ใครจะเล่นล่ะ โห ลำบาก เออ โอ้ ยุงเยอะนะ ไปเถอะ เออ ไป โอ้ พระเจ้า พระเจ้าไปไง โอ้ พระเจ้า แล้วไงโว้ เจนี่ ที่ โอ้ ก่อน โอ้ อัน ไอ้ ให้ได้ ที่เป็นคนเก่ง หมุน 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 หมุนเรื่อยๆ ไป ไป Let's go โอ้ย โอ้ โอ้ ไป ไป ดีโด เอ้ย เฉย พระเจ้านี่ดัง ไป โคตรง่าย นี่ มูฮ่าฮ่า มูฮ่าฮ่า กระจอกจริงๆ ชื่อไม่โบโบ หมุน โอ้ หมุนเอว หมุนเอว ไป ไป อ้า อะไรวะเนี่ย เอา ไป มันไม่ไปแทงวะ ไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไป ไป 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 อ้า โอ้ย ก็ยากนิดนึงนะเว้ย ก็ยากนิดนึงนะ มันยากก็คือมันไปกระโดด เราบอกว่าเกมนี้มันเล่นยากไม่โหดเลย มันเล่นโคตรง่ายเลยนะ มันโคตรจะง่ายเลยอะด่านเนี้ย ใช่ อันนี้ เอ้า เพิ่งพูดถึงว่ามันจะง่ายเลย มูฮ่าฮ่าฮ่า มูฮ่าฮ่า เจ้ากดแบบมูฮ่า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  มูฮ่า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  จื้อไป เอาอะไร ใครเมื่อกี้ เห็นนะ เห็นนะว่าใครหล่นกี้ ก็กูด้วย กูก็หล่นเหมือนกัน เอ้ย เอาขึ้นไป มันจะง่ายเอง ร้อยไปด้วย ไปสวรรค์ สวรรค์ก็ไป เอาเว้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ ไป โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย เออ ได้ ได้ โอเค ได้ที โห ยากลำบากนะ ไป เจ้ากบน้อยก็ไปได้ ความฝันอยากจะเป็นมูฮ่าฮ่าเหมือนเขาให้ได้ เอาอะไรอะ ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง เฮ้ย คือลำบากเนาะ มันโคตรลำบากเลย อะไร ลาวาจะเป็นยังไงวะ เอ้ย ร้อย มีลงลาวา ลงข้างล่างแทง เฮ้ย อะไรขึ้นดิ มันเป็นเลยเลย ลาวาดิ อ๋อ เข้าใจแล้วว่าลาวาคืออะไรละ มันก็เป็นเหมือนกับความเร็วอะ นะครับเอ้ยอะไรแดงแดงเนี่ยว่า แดงคืออะไรเข้าใจละแดงแดงหมดแดงเอาคนเดียวมาก่อนนะ อันนี้เข้าได้อยู่เข้าได้เลย ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย go ไป ไป โอเคเราไปด้วยไปสวรรค์ สวรรค์พี่หน่อยจ้าเนี่ย ไป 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 โหคนดีคนที่หนังสอนว่ะ ไป ไป เด็กเกอร์ โคตรง่าย โอนิจิมะ คำญี่ปุ่นมาใหม่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนเพื่อนนี่นายเนี่ยมันยังผ่านไม่ได้เหรอ นายผ่านไม่ได้เพราะนายไม่เก่งพอใช่ไหมนายไม่ใช่มูฮาของพวกเรา ได้ เอามาเราก็มา เจอคนง่าย แล้วเมื่อกี้ผ่านไม่พอเลยวะ เขาไม่เก่งพอ คนที่ผ่านไม่ได้เขาจะกลายเป็นมูฮาไม่ได้ เพราะอายุแหละมันเป็นกฎของมูฮา มันเป็นกฎของมูฮาเจ้า มูฮาทำไหนก็มูฮาโดดแบบไม่สูงพอเขาจะเป็นมูฮาไม่ได้ เพราะกฎนี่มันได้มาจากไหนไม่รู้แหละ เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปโน่นเฮ้ยอะไรวะกี้มันโดดไม่ได้วะไม่ถึงวะโอ้ ไป ไก่มูฮาให้ได้มูฮา มูฮาฮา มูฮาฮาเอาถึงเฉย โอ้โหนี่มันเว้ยนั่นดอกยูฮามันไรแน่ ก็ขึ้นใหม่ที่โคตรจะลำบาก มากขึ้น มูฮาฮา มูฮาฮาฟิกเกอร์โย ตัวทีมูฮาฮาเคยเป็นแพนด้ามาก่อน แพนด้ามูฮาฮา เจอ ก็ไปไป สูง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 โดนด้วย โคตรจะง่ายเลยนะเนี่ย เข้าไปเข้าไป ไปเรื่อยๆเลเกอร์ โอนิจิมะ ไป เจอแล้วโอ้โหมันด่านเราไหมเนี่ย มันด่านสวรรค์เหรอด่านวันไดสวรรค์เนี่ย หรือเปล่าวะเนี่ย นะ แล้วจะผ่านไงพอจะละ เอา ไม่เป็นไรได้ไง โอ้ เอา โอ้ ด่านโดนอื่นด้วยเว้ย เฮ้ย มูฮ่าฮ่าฮ่า มา บันไดสวรรค์ ช่วยฉันด้วย ฉันอยากขึ้นสวรรค์ ไม่ ข้าด้วยพระเจ้า ข้าผิดไปแล้ว ข้าจะไม่ทำอีก คือ ไป โอ้โห ร้อยโดดพลาดรอบสอง โอ้ พระเจ้า พระเจ้า เฮ้ย เอาไงดีเนี่ย คิดไม่ออกเลยว่ะ โอเค ได้ละ Let's go Morning ชีเจอ เยเกอร์ เยเกอร์ไหม เยเกอร์ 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 ไป ไปเถอะ ขอร้อง โอ้โห โอ้โห เอาจริงดิ เออ ร้อยอัดหน้าเลย โอเค ไป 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 กินควานตายมาเข้าสมุยเลยนะ โอ้โห ลำบากเนาะ เขาหน้าแล้ว มือ โอ้ย จริงก็ไปให้ได้ โดนสองขาด้วย น่องไก่ เออ จริงพี่ไม่ชอบกินเนื้อกบเว้ย พี่ไม่กินเนื้อจริงเพราะไหม คือเนื้อกบมันดูแหวกๆ พี่ไม่ชอบกินเนื้อกบเท่าไหร่ มันดูแหยๆ นิดนึงหน่อย ใช่ เดี๋ยวพี่ชอบกินกบ พี่ชอบกบเว้ย อ๋อ พี่กบ ไปเถอะ ไปเถอะ เออ เถอะ มูฮ่าฮ่า มูฮ่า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  เอา จะขึ้นได้ลำบากเนาะ จะขึ้นได้ลำบากเนาะ Let's go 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 ไป ไป เอา ขึ้น ขึ้นอีก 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 ไปอีก เอ้า อะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นจะคุยกันว่ามีนี่ด้วยนี่ ไม่รู้เมื่อก่อนมีนี่ด้วย ด่านไหนวะเนี่ย ด่านไหนวะ โอ้ ด่านไหนไม่รู้เลย ไอ้ เอานี้จะขึ้นสวรรค์ละ Let's go นี่ล้อไปไกลเลย หนาวอะไรเนี่ย โอ้ ลำบากนะ เอาเชอะขึ้นไป ทางจะยากแค่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แล้วใครบอกว่าที่นั่นนะ ก็ไม่รู้อยู่ดี นี่เลย ทำไมด่านเนี่ยมันด่านก็ด่าน55มันลำบากแต่ว่า จึไป โอ้โห โดดจะถึงนะ go go โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ๋อ ใช่ไหมโอ้สุดด่านไหนวะด่านแดงเหรอ ด่านแดงด่านอะไรวะ ไม่เห็นจะรู้มาก่อนเลย ที่มันโคตรจะลำบาก โอ้โหล้อจะเล่นไหมเนี่ย เออ น่าจะง่ายอยู่นะ อ้าวเฮ้ย ฉันคือหมอหาคนแรกที่จะมาที่ถึงนี่ก่อน ไปก่อน อีร้อยไม่ถึง เดี๋ยวค้างค้างค้างเออค้างเลย เออไป โคตรจะง่าย แต่ easy ไง เฮ้ยเก้าโอ้ยเกิดหลังโอ้ยหนังกูเวทเว้ย อีโคตรซี่เลยครับ easy มากครับ โอ้โห ไป go is go วีไปคนแรกเลย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคน ผมจะหยุดทำคลิปประมาณหนึ่งด่าน ด่านที่นู่นที่อยู่ส่วนข้างบนนะนะ โอ้ย เอ้ยว้า โอ้ย เอาบิดทางอีก โอเค โอเค perfect ไม่ไหวละ perfect ก็ไม่มี ไม่มีละโมโหโมโหละคือ go ไปค่อยๆ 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 ไปเออ ก็ถึงที มันลำบากจังวะ โอ้ย โอ้ย ด่านอะไร เอ๊ะ อะไรอะ เออ โอ้โห ไม่ โอ้โห ไม่ไหวละ อืม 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 ที่มีอะไร ไป เออ โอ้โห ด่านนี้ รู้เลยลำบากคนผู้ชมมันลำบากใช่ไหมคุณผู้ชม ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ทิ้งนะครับ ช่วยผมมีแรงใจมากขึ้นหน่อย เออ โอ้โห ไปคนแรกเลยนะพี่ชาย ไอเกมนี้ความสนุกอยู่ไหน ความสนุกอยู่ไหนไปกันเถอะ มันก็เลยนอนๆพออะ โอ้โห โอ้ จะเปิดไกลเป็นคนบ้าเนี่ย เออ Let's go. เอาเพื่อน กลับไปฉันนี่ อันนี้จะใกล้ผ่านเพื่อน นี่คนภาพ เออ เอาไม่ได้ว่ะ จะโดดแบบโซโล่หน่อย โอเค รู้สึก นี่สุดก็คือได้ที่ว่า เอาสู่คลิปที่ผมขอนะ อย่าลืมกดไลค์อีกอาร์ด้วยนะครับ เป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับ บายนะครับ กูบาย